ลุง
รุงรุงตัวใหม่ตัวใหม่รุงรุง
ตัวใหม่เหรอ
ตัวใหม่ตรง
อ๋อฮอกูรีบ
รุง
สวยเลย
ฟาร์มของ โอ้พี่เอกปาดหน้าเค้กกูไปแล้วหนึ่งดอก
ปึ๊บสิบสามยังไงโอเค
ไปโดนกินอ่ะ ไม่ได้ของดีว่ะ มาแล้วมาแล้วอยู่กับผม
ไปหาพี่เอกไปหาพี่เอกไปหาพี่เอก
อยู่กับผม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 
ใช่อยู่กับเซย่า
โอเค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  แล้วเก้าไงโอ้แม่งเอ้ยของกาก
ตามตาม ป่าไหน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 
ได้เห็นตอนที่กูบินก่อน
แต่ถ้าเจอผมเจอของทองผมให้โอเคปะ
ไม่ไล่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 
อืม
สิบแปด
มีแล้วนะเล่นแมททึบ
สีม่วง
สิบแปด
ไปแล้วแผ่นหนึ่ง
กำลังดีเลย
แล้วกูตามล่าหาสมบัติแค่นั้นแหละ
ผมปั่นไฟให้คอมคอ
กูตามล่าหาสมบัติ
เซย่าปั่นเครื่องเดิมได้นะ
ผมปั่นมาใหญ่แล้วพี่
ผมปั่นขวาบน
ปั่นด้วยกูมีกูมี quest
ไอ้เชี่ยเจอผมอยู่ขวาบน <laughs> ย้อน
เดี๋ยว
กูไม่
แป๊บนึง
สิบแปด
ตั้งใจจะมา
รองเท้าอะไรไม่รู้
วิ่งมาขวาบนเข้าบ้านใหญ่กลาง
อืม
ไป
บน บ้านใหญ่ใจเกเร
แมททึบซ้ายล่างผมเล่นไปแล้วนะ
โอเคหาฟู่ กูเปลี่ยนลายวิ่งแบบฉับพลัน
ทันว่าทันทันทัน
รู้เรื่อง แล้วกูถามอีกอ๋อเฮ้ยไม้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 พอดีเป๊ะ แล้วมันปล่อยโปเกงกิไง
ระยะอยู่ใช่ไหมกูฉีกให้
อุ้ยไอเทมผมตกอ่ะ
ดูอยู่
แม่งเออ
เอามันกลับมายัง
กลับไปแล้ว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 
กลับมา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 อาจจะเห็นนะอาจจะเห็นนะ
เห็นเห็นเห็นวะเห็นวะ
เด่นจัดเลยอ่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อไล่เซย่าต่อ ตีของตกต
เฮ้ยึเฮียระยะกูหยิบเป๋ามา
งๆ
กระเป๋ากู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พังไม้พังไม้
ผมไม่ได้อะ
มีตัวประกอบพี่
เอาไอ้เหี้ย
อุ้ม
เดี๋ยว
อืมผมปั่นอยู่เลย
อุ้มแล้วโอ้โห
ไอตัวนี้แบบตอนมันอุ้มแม่งทำไมตัวมันหยุดอยู่ตรงไม้นานนานวะ
น่าจะเสาขาวเครื่องนั้นแล้ว
แขวนครับผม ไม่ได้แขวนเสาขาวนะเสาธรรมดามั้ง แล้วโซนกูเลยทีนี้อ่ะ
เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้ปั่นเลย
โอเคผมไปละผมไปละ
โอเคพี่โอเค เหมือนเหมือนหาเซย่านะเจอเซย่าละ
ไล่ผมนะไล่ไล่ผมไม่เอาไม่เอาไม่เอาโซนโซนเตอะ
โอ้โห
สามเลย
ไรนี่เอากูหนัก
ดึงแบบช้าๆ
เข้าสองอ่ะพี่จะได้ไม่เทรด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ไม่ต้อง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 ไม่ได้เทรดอยู่แล้วไม่ได้เทรดอยู่แล้ว
ตอนนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ใหญ่ปอมไปฝากแต่หน่อยดิ
อุ้ยไอ้ เหอะไอ้สัส
เย็ด
กูมากูมากูมาเอา
อย่าง
เปิดดูลุก
เลยแม่ กูไม่รู้ว่ามันจะไอ้นี่เว้ยไอ้สัส
กูไปเลย ไรนี่ซ้ำกูเลยโอ้โหกูมาปั่นไฟให้กูปั่นไฟหน่อยได้ไหม
ชิวพี่ชิวชิวถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ยลมไม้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 เสีย
แต่มีแทง
มีแทงปะ
ไม่มีไม่มีผมมาปั่นไฟล้วนๆเลยเซ็ตเฟซผม
ย้อนทับกูย้อนกูมีดิ้นย้อน
กลัวมันกลัว มาดึงจานได้
กลับมานี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ถ้ามันอุ้มกูมึงลุกนะมึงลุกสองนะ
ไม่มีพี่มันอันนี้ผมเอาอันนี้มา ผมพยายามแล้ว ไม่
กูห่วยบ้าไอ้ย้อนช่วยกูไปบ้านฟ้า
มามาจานมามา
ปล่อยมากูไม่ได้มองไอ้สัตว์ นี่ดิกูไม่เอากูไม่นี่แล้ว
เล่นเลยว่ะตรงนั้น
ตามจานไปว่ะ
ใต้จานบ้านฟ้า
โอเคอยู่ผมบ้านฟ้า แล้วกูเล่นแบบวัดใจ ไม่พับนะไม่ใช่ต้องพับป่ะพี่
พับไปเลยพับไปเลยครับไปเลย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 ไล่ผมไล่ผม
ไม่เล่นที่อื่นละ
บักปะน่ะพี่ระวัง
เรียบร้อยเหี้ย โอ้ไอ้สัตว์
มันใหญ่
กูจะรั่วเกมดีไอ้สัตว์มึงดูกูเดยอน
ผมมาออกหมดแล้วพี่ ใส่
มานะมาหาผมมาหาผม
แล้วกล่องกูไปไหนอะไอเทม ไอ้ชาติ
พี่
แน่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 
พี่เอกเป็นบ่อยจังวะ
แน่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 เออเอาเฮียหิวได้เฉย
พี่เอกกูโดนหนัก
อ้าวไอ้ลอยขึ้นมา
แล้วลอยขึ้นมาทำไมลงไปก่อนพี่หิวอยู่ ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
ผมทำอะไรไม่ได้จานผมทำอะไรไม่ได้
หิวดี หิวขึ้นอยู่หิวขึ้นอยู่
ใช่เหรอ ผมหิวเหรอ
ขึ้นอยู่เดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาใช่เหรอไอ้เหี้ยกูหิวใครวะอ่าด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 า
เอกเล่นบัตรฟ้องกูแล้วนะ
กูทำอะไรไม่ได้เลยไอ้เหี้ย หนึ่งหนึ่ง
ปั่นไฟไม่ได้เหรอ
ทำอะไรไม่ได้สักอย่างจาน
ต้องวิ่งไปบล็อกเขาอะ
เอ้ากูลงมาแล้วไอ้สัตว์
เยอะ
เอ้าอีกลอยขึ้นมาอีกอะไรวะเนี่ย
ปั้นใจเยอะมากจริง
หนึ่งหนึ่งโอ้ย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 
เอา
เอาอีกเก็บเอาเอาอีกเอา
พี่เอก
เดี๋ยวกูเราช่วยพี่เอกเองไอยอน
เฮ้ยเฮ้ย
ผมอันนี้ผมอันนี้ผม
กูอะไรวะเนี่ย กูทำอะไรไม่ได้เลย
ที่มันขาวๆหรอ
พี่เอกกูหนักละ
พี่เอก
อะไร
กูหนักละ เล่นสามคนนะ
แทงหลัง
กูบูนได้เปล่าไม่รู้อ่ะเฮ้ยกู
อยู่บ้านใหญ่เลยอยู่บ้านใหญ่
นี่ไง
เอกกูหนักละ
เฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยกูว่ากูบูนได้อยู่กูกูบูนอยู่อ่ะกูบูนอยู่อ่ะยอนกูบูนนะกูบูนนะ
อยู่บ้านใหญ่เลยอยู่บ้านใหญ่
แล้วกูเปิดกล่องอันนี้ไม่ได้อะบั๊กอะไรอีกอะเกม
ไหลหมดแล้วสมองสมอง
เฮ้ยกูปั่นได้ว่ะ
เฮ้ยสวยปั่นได้ก็ดี
คือมีพี่ คนเดียวที่ตั้งใจเล่นแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะแล้วกูปั่นได้แค่นั้นไอสัตว์กูต้องแอบปั่นอย่างเดียวอ่ะโดยที่มันไม่เจออ่ะ
ก็ต้องรีบปั่นละพี่จริงๆตอนเนี้ย
เฮ้ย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 มันมันช่วยกูคนนึงดิ
พี่เอก
เครื่องระเบิดเครื่องนี้ เอ้า
พี่ปั่นดีๆท่า
บั๊กเหรอ
มันบินไป
ไป
ปกติ
นะมันบินมันบินไปบินไป
นะมันไปนะ
บินไปหาพี่เอกอะพี่
ใคร เฮ้ยใครทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยได้ยี่สิบ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ผมลากออกให้ผมลากออกให้แล้ว
ใคร
แล้วกูใส่ดวงตาเวกหน้าเลยแค่นั้นแหละ กูได้ยี่สิบตึงตึง ผมมาช่วย
จานต้องช่วยเซย่านะ
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ผมแอบไอยอนอยู่ไหน
ขวาบนแต่ไม่ได้ไล่แล้วเนี่ย
ฮะ
ผมปั่นร่างกลางให้
ไม่เสียงหัวใจมันอยู่แถวนี้แล้วมันไปไหนวะอยู่ผมพี่อยู่ผม
ปั่นอยู่กูปั่นอยู่ขวาล่าง
ผมปั่นร่างกลางให้
มึงรู้จักพี่เอกเชื่อมจิตปะเนี่ยแหละไอสัตว์
เอกเชื่อมจิต
เอกเชื่อมจิตเออ
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวมึงเจอยอนเชื่อมเหล็ก
อืม
น้องๆ
มึงดู
อยู่ไหนอะย้อน เอา
ขวาบนพี่
ดวงตา ดวงตามาสองเกมติด นี่ปั่นไฟหน่อยผมถือว่าผมขอ
ไอเซย่ามึงมายูกูดิ โอ้ยเหี้ย
พี่เอกปล่อยล้มเหอะจะได้ reset พี่
ไอ้ยูกูดิยู ยู
ปล่อยล้มเหอะ
เอาไปบล็อกอย่างเดียวอ่ะเอาไปบล็อกอย่างเดียว
ไม่ใช่กูปั่นได้กู
โอ้
บล็อกได้ปะ
ปั่นได้กูปั่นได้
พี่เอกก็ปล่อยตัวให้มันล้มก็ได้
เอ้า
ดวงตาทำอะไรได้มันสามารถ wind walk ได้ครับหายตัวได้
เดี๋ยวได้ปะเอานี่ฮิวแล้วอ่ะ
อยู่แล้วเหรอ
กูเชื่อมจิตให้มึงแค่นั้นแหละไอ้เซย่าไอ้สัตว์
เมียยอนตั้งใจเล่นคนเดียวตอนนี้
นี่นี่ผมก็ตั้งใจดิผมทำให้แล้วจานผมเชื่อมจิตเรียบร้อยเดี๋ยวผมจัดการให้
มันเต็มเบสหรือเปล่าวะ
โอเค เชื่อมจิตตุงๆ
เฮ้ย
พี่เอกบักกูดิกีตาร์แค่นั้นแหละ
เอาเลยให้
บินไปแล้วขวา
ไปนะพี่เอกไปนะ
บินบินไปตรงบูนบินบินไปตรงบูนนะตรงบูนตรงบูนเลย
กลางขวาล่างขวาล่าง
ยอนมึงพร้อมยังมึงมีทางหลังไหม
พร้อมไม่มีพี่แต่ผมพร้อมพี่ฮิวผมเลยในบุ
ในบาลู
กลับมาใช่ปะ
น
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ในตู้แล้วกูล็อกมันก็รู้ดิวะ
บูนทึบบูน
ย้อน
เฮ้ยมึงกูโผล่มาจากตู้
ย้อนมาซะ
เฮ้ยขาเขอกูโผล่มาจากตู้เฮ้ย
เอาไอ้เชี่ยกูโดนกิน
ไอ้เหี้ยแล้วกูออกจากตู้มาเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเกม
มันซ้ำผมแล้ว
เอก
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อย่าร้องพี่เอาดีๆ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูออกจากตู้ไม่ได้ตู้แดกกูเอ้าเฮ้ยเกม
อ๋อ
มันซ้ำผมนะ
เอา
กูอยู่กูอยู่ใน
เอาอีกแล้ว
ช่วยกูด้วยใครก็ได้มาช่วยกูหน่อย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูอยู่ในตู้
ผมอยู่ตรงไม้ได้พี่
ไหน ไหนวะ
ไม่ทันย้อนไม่ทันไอ้เหี้ยย้อน
เนี่ยเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ย
ที่ไหนวะพี่เอก
ตาย
นี่มึงดูดิกูออก
พี่เอกออกมา
ออกเอาออกได้เอาเอามาแล้วออกมาแล้ว
นี่ไงเปี้ยออก
ให้พี่กูซนจัดน้องๆดูดิ
เอ้ยยอนตายแล้วไง
ไอ้ยอนแตกแล้วเนี่ยพี่
เอกมันมานะ
ก็ไปเกิด
ไอ้ยอนพี่เอกอย่างซนเลยมึงดูดิ
พี่เอกเอาดีๆดิ
มึงทำมึงให้กูทำอะไรเนี่ยมึงดูดิ
เอาดีๆ
พี่ต้องไปบล็อก ไปบล็อกแล้วล้มให้มัน reset ใหม่ก่อน
ไปไหนของมันวะ
ไอยอนขึ้นสู่สวรรค์คาไลไปแล้วนะพี่
พี่เอกแต้มน้อยสุดอะ
ไปไหนอะ
เขาอยู่แถวขวาแถวอยู่แถวขวาล่าง
แค่นั้นแหละ
มึงอย่าว่าพี่เอกกู ผมปั่นอยู่บนกลางพี่
ไอ้เหี้ยเขาจะไม่ได้ยินกูได้ไงว่ามันร้องอ้าอ้าอ้าอยู่เนี่ย
ป๊อปป๊อปป๊อป
มันลอง
ป๊อปป๊อปขวาล่าง
แล้วผมโดน skill ตึงๆมาปะเนี่ย ไอ้ดวงตาใช้ได้แบบวะ
พี่เอก พี่เอกโดนของ
กูโดนของกูโดนเชื่อมจิตไงไอ้เหี้ยของเด้งกลับมาหากู
แล้วผมปั่นไฟอยู่บนกลางตึงๆแค่นั้นแหละ
เออผมไม่
แล้วหลอดมันขึ้นไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ไล่นะไม่ไล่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 
เอากูเอากูเอากูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะใช้วิธีเชื่อมจิตจุกให้ปั่นเลยปั่นเลยดูกู
เชื่อมจิตจุกโดดพี่โดดหน้าต่างมะ
ใช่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  โดดไม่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 โดด
โอ้ยวิ่งยังติดอยู่เลยเนี่ย
หน้าต่างกับไม้โดดโดดไม่ได้นะพี่เท่าที่ผมเคยลองมา
โอเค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 จานโอเค
ตามนั้นคือจุก
นี่ไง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 เชื่อมจิตจุกนี่ไง
เชื่อมจิตจุก
เชื่อมจิตจุกเชื่อมจิตจุก เอามาดิมาดิทิ้งถึงกระทิ้งกูถึงกระทิ้งกูเลยถึงกระทิ้งกูเลย
อาจารย์พี่เอกนะเว้ย อาจารย์พี่เอก
โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่อาจารย์น้องไนท์นะอันนี้อาจารย์พี่เอก
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้แม่งไอ้สุ่มได้สาม
เดี๋ยวผมเราช่วยเสียยาให้จาน
โอเคผมปั่นเครื่องผมเพิ่งเสร็จอะ
เครื่องนี้แหละปั่นปั่นปั่นต่อปั่นต่อได้บนอะป๊อปเครื่องนี้
ข้างบน ไอ้หนุ่มตาไฟน้องๆดูดิ ตาไฟเพราะเล่น FiveM มา
ดึงไว้ได้นะ
กูไปมองจอคนอื่นไงตาไฟไง
เอาเดินไปไหน
เดินไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ยเจอกูไอ้สัตว์
เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นเหรอ
เอ้ยผมมาช่วยได้
ไม่มันไม่มันไม่มันไม่ให้ช่วยจานไม่ให้ช่วย
มันเอาหนักเหรอ
แต่เจถึงเวลาละ
ถึงเวลาที่กูต้อง
โชว์ของไป
มันยืนมันยืนมองอ่ะผมผมมาด้วยผมมาด้วยผมมาด้วยจานอยู่ไหน
อ่าเดี๋ยวผม
จันเจคนเดียวได้พี่เอกจันเจคนเดียวได้
ผมผมสามารถเข้าตู้ไปช่วยได้พี่ผมวินวอล์กไปได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่ไง ไม่โดนไง
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูเอาเข้าไป
อ๋อ
นี่ไง
แล้วย้อน
มันซ้ำผมมันซ้ำผม
มันอยู่ในดิสหรือเปล่าวะเนี่ย
เครื่องอยู่ไหนนะ
เครื่องอยู่ขวาล่าง
โอเคโอเคผมปั่นให้ผมปั่นให้
แล้วอยู่ใน Discord เดียวกันนั้นเปล่าวะ
<laughs> ผมปั่นได้อยู่ผมปั่นได้อยู่
ทิ้งนะทิ้ง
มันมา
แล้วมัน
นะไม่
แล้ว
comeback ไง
มันมามันมาเครื่องอะไรเสียปั่นต้องปั่นเครื่องอื่นเลย
โอ้โหแล้วกูแย่แล้วไงโอ้โหตรงนี้ วิ่งไปแบบไร้จุดหมายและปลายทาง
โอ้เครื่องอยู่ไหนอะซ้ายบนเหรอ
คอมแบบ
แล้วกูวนเอาสังคมไทยแค่นั้นแหละ
ซ้ายบนไม่มีน่าจะซ้ายล่างปะ
ย้อนดูไว้นักวนที่ดีที่สุดในจักรวาลเดดบายที่ยังมีลมหายใจอยู่ในขณะนี้
ฮะ ซ้ายล่างปั่นไปแล้วไอ้เสีย
แม่งเอ้ยกูอยากปั่นไฟกูเปิดปั่นไฟมาเพื่อน
ไม่รู้ว่าพี่
แล้วตรงนี้ย้อนเล่นไม่หมดแค่
ระบนกลางปะ
ไม่
นั้น
มันมีแผ่นเดียวจานกระโดดไปออกซ้ายมีแผ่นหนึ่ง
มันมีแผ่นเดียวมันก็เสียวถึง
ผมซ้ำเครื่องเดียวอะ
เนี่ยซ้ายมีแผ่นหนึ่ง
เออกูมาซ้ำด้วยไอ้เหี้ยทำไมไม่ได้วะ
ตัวจานตัว
เป็นไงย้อนจังหวะธรรมชาติ
ตรงหินนั้นนะแผ่นหนึ่ง
ลายจุกธรรมชาติไม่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 ปั่นอยู่ตรงไหนกันนะพี่
นั่นแหละตกไป
ที่เดิมจานที่ช่วยเสีย
เครื่องเดิม
ที่เดิมถ้าอย่างนั้นผมต้องไปล้มข้างบนไกลๆนู่นเลยนะครับผมเออ
แล้วพี่กูลงมาปั่นอีกเครื่องแล้วไง
สวยแล้ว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 จาน
เสาขาวไปคมคม
เสาขาวคมๆอีกแล้วเหรอ
เขาข่าวไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวมันจะบินไปนะระวังนะเธอ แขวนครับ
โอ้โหเฮียเอ้ย
โอ้โหแม่ง บินไปพี่บินไปบินไปแล้วเบรกกูจะบินมาช่วยกูเหมือนเดิม
คอมคอม
เฮ้ยระยะปั่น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 เอ้ยมันไปมันไปว่ะเฮ้ยอยู่กูอยู่กูอยู่กูปั่นไปปั่นไปปั่นไป
มันมันจะป๊อป วิ่งวิ่งสวนเลยวิ่งสวนไปเลยวิ่งสวนไปเลย
เออกูสวนเลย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 ระยะ
ส่วนกระแสทารา
มึงเอาให้เสร็จมึงเอาให้เสร็จพอมึงเอาให้เสร็จพอ
เออ
สูตรไหนวะเนี่ยยอนมึงดูดิ
มันทำอะไรไม่ได้แล้วจานเนี่ยผมทำอะไรอ่ะกูจ่ายจ่ายไม่ได้ด้วยจ่ายจ่ายไม่ได้ด้วยจ่าย เหี้ย
ตานี้ไม่นับได้ป่าวะน้องบอ
อ่ะผมลุกไปช่วยผมลุกไปช่วยจานผมลุกอยู่ผมลุกอยู่นี่นี่นี่เดี๋ยวดูดูดู นี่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 ไอ้เตียวิ่งช่วยได้เตียวิ่งช่วยได้อุ้มกู
อุ้มแล้วอุ้มแล้วไอยอนสุดไหนวะ
ใช่เหรอ
โอ้โหแล้วดิ้นอะไรเป็นเตียใจเย็นเตียใจเย็นเตียมันไปหามึงเตียไปหามึง
ไอ้เหี้ยเชื่อ เฮ้ยมันตรงนั้นเลยนะมันมีเสานะตรงตรงต้นไม้ใหญ่เลย เราช่วยพี่เอกเราช่วยพี่เอก
ใช่เหรออ๋อ
แต่มันอาจจะได้ยินเสียงนะ
โอ้โหเฮ้ยเตียมาได้ป่ะ
เฮ้ยกลับมากลับมา ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้จริง
ไม่ไหวว่ะเกมหนักแล้ว
เปิดประตูนะ
เชี่ยตานี้มันบั๊กอะไม่นับได้ปะ
พี่ผมมีลุก
มันหนัก
มีสปีก
ผมมีลุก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 
หนักแล้วเดดบาย เออ
ผมมีลุก
เออกูลากไปกูลากไปจะลากไปไหนได้อ่ะ
ผมมีลุก ไม้อยู่ตรงนั้นอะ
โอเคโอเค
ตรงสายล่างเลยพี่สายล่างสายกลางนู่นเลย
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าเขาปล่อย skill
แล้วกลับอะ อ๋อแล้วกลับมาอุ้มกูก่อนนะไอ้เหี้ยหัวหมอจัดเลย
ทุเรศชิบหาย
<chuckles> ไอ้สัส
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
แล้วผมตายก่อนตั้งนานพี่ยังแต้มน้อยกว่าผม
มึงให้กูทำอะไรกูมึงให้กูทำอะไรได้ไอ้ยอน ไหนมึงบอกดิมึงให้กูทำอะไรเนี่ยดิ้นยังดิ้นไม่ได้เลยเนี่ยเพิ่งจะดิ้นได้เนี่ยเอา ฮะ
เกมมันเข้าบั๊ก
ถอดแทงหลัง ถอดแทงหลังได้เร็วต้องใส่เร็ว
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ
มือถือหน่อยมือถือ
ไม่นับเกมนี้ไม่นับเกมนี้บั๊กไม่นับไม่นับ
ปวดหัวเลยไมเกรนขึ้นเลย
วิเลจกูไม่แตกวิเลจกูไม่แตกกูไม่นับเกม
เกมดีแปดปีดีแค่นี้อ่ะ
บั๊ก เกมเกมบั๊กกูไม่นับเกมนี้กูไม่
โอ้โห กูจะรั่ว แม่ง โอ้โห เอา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 ด่าไอ้นี่ก็โมโหนี่ด่าอะไรด่าอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไร
มันบั๊กตั้งแต่วันไหนวะผมก็เล่นมาสองวันนะไม่เคยเจอเลยนะเซอร์มันก็แทง
อะไรวะไอ้นี่อะไรวะ
ถือว่าจอ killer มันไม่เห็นวะพี่
ไอ้นี่ก็ด่ายับเลยเขาด่ายับเลยนี่เขาด่ายับเลย อือ